ภายนอกห้องครับ เป็นอย่างนี้ สวัสดียามเช้าทุกๆท่านนะครับกับการกักตัววันที่ 8 ของเรานะครับเช้าวันนี้เป็นผัดมักกะโรนีครับกับ สลัดไข่ต้มผัก สด แล้วก็ น้ำซอส Thousand Islands เพราะมันออกสีชมพูไม่ใช่สี เหลืองนะครับถ้าสีเหลืองก็น่าจะเป็นมายองเนส พร้อมด้วยสับปะรดครับ มักกะโรนีน่าทานมากเลยวันนี้แล้ววันนี้ซอส Thousand Island เนาะ มันออกสีชมพูชมพู เหมือนเดิมครับรสชาติ ผมขอเทใส่เลยเนาะ เราไม่มีถ้วยใหญ่ ก็ใส่ไปอย่างนี้แหละครับ2ถ้วยไม่เป็นไร ก็ นะครับ คลุกไปเลยครับคลุกเลย คลุกเข้ากัน คลุกเข้ากันเลยครับคลุกเข้ากัน โอเคครับ เดี๋ยวขอชิมมักกะโรนีสิ มักกะโรนีผัดมักกะโรนีตอนเช้า ถ้าตอนเช้าเป็นเส้นแล้วเนี่ยตอนกลางวันจะเป็นอะไร เมื่อวานเนี่ย ตอนเช้าเป็นเส้นเนาะกลางวันเป็นส้มตำ วันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอเคนะ ผัดมักกะโรนีเขาโอเคนะ ดีมากอ่ะผัดมักกะโรนีโอเคนะ ครับผัดมักกะโรนี สุดยอด ก็ มีสับปะรด สับปะรดก็ ทุกครั้งที่กินนะหวานกรอบนะ มันไม่ถึงกับหวานมากอ่ะ ได้กรอบ น่าจะเป็นสับปะรดจากทาง ใต้หรือเปล่า สับปะรดใต้จะหัวเล็กหวานกรอบ ถ้าสับปะรดทางเชียงรายก็จะหัวเล็ก ฉ่ำ ไม่ถึงกับกรอบนะมันเป็นน้ำผึ้ง ยิ่งของเชียงรายนะสายน้ำผึ้งแต่นี่ไม่ใช่นี่หวานกรอบโอเคออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน ไม่เอา มีโทมาโต้ชาลอตด้วย แล้วก็ ข้าวโพดเขาเป็นเม็ดดีอ่ะ เป็นเม็ดเลยนะ ดูดิ นะเป็นเม็ดเลย ไม่ได้นะ เขาไม่ได้ฝานนะเขาแบบมันแงะออกมาเป็นเม็ดเลย นี่ดูดิ ข้าวโพดเขาเป็นเม็ดเลยนะเขาไม่ได้ฝานนะ มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดออกมาเลยนะ ดูดิ นะ แล้วก็ น่ากินอ่ะโอเค ใช้ได้ใช้ได้ อร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวผมจะหั่นให้ดู อร่อยนะ อร่อย ลูกไข่ ไข่ อย่างนี้เลย เป็นทั้งครึ่งลูกนี้เลย ลองดู อย่างนี้เลยครับ โอ้ย เช้าๆได้สลัดมัน ร่างกายสดชื่นดีนะ ร่างกายสดชื่น ได้สลัดเข้าไป โอเคครับผม ขอปิดคลิปแป๊บนึงครับแล้วก็ กินอาหารเช้าให้หมดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกลางวันนะครับ ครับอาหารกลางวัน ของการกักตัววันที่8มาแล้วครับผม เป็นข้าวคลุกกะปินะครับ เป็นข้าวคลุกกะปิครับสีสันสดใสครับ สีแดงแจ๊สมาเลยแจ๊สเนี่ยต้องเรียกแจ๊สนะฮะ แล้วก็ ขนมเป็น เฉาก๊วยนะครับ ครับกลางวันนี้เป็นข้าวคลุกกะปินะครับ น่าทานครับ ให้ดูก่อนนะ สีสัน เห็นไหมครับข้าวคลุกกะปิ นะครับ ก็ น่าทานครับ แล้วก็แดดออกโอ้ว้าว มันดูแล้วสดชื่นไปหมดเลยอ่ะ เจอสีของพริกนี่ก็ <laughs> เนาะ ขอชิมเลยแล้วกันนะขอชิมเลยแล้วกัน มันต้องคลุกเข้าไปด้วยกันหมดใช่ไหม เพราะว่าชิมข้าวเดียวไม่ได้ ต้องหลายๆอย่างผสมกันเนาะ เนี่ยผสมกัน ใช่ไหม คลุกเข้าไป มีไข่ด้วย มีหมูหวานด้วยนี่ เพราะไม่งั้นมันก็จะไม่สมบูรณ์แบบ มีพริกมีไข่มีหมูหวานมีมะม่วง ชอบใจเลยนี่คือมะม่วงดิบเนี่ยใช่ไหม ใช่จริงๆว้าว มะม่วง มะม่วงไม่อยากเชื่อเลยอะ มะม่วงดิบ โอ้ยที่นู่นหายากครับ เนาะ โอเค ขอชิมเลยครับคำแรกว้า ได้อรรถรสได้อรรถรส มีหอมมีแตงกวามีพริกผสมเข้าไป มีไข่มีมะม่วงออกเปรี้ยวๆเค็มๆนิดๆเผ็ดๆ ได้อรรถรสครับ ทีเดียวเลย จริงนะ แล้วยิ่ง หอมแดงสดๆนะ กินเข้าไปด้วยสุดยอดเลย หวาน แก้หวัดครับ สุดยอด สุดยอดมากครับ ขอยกนิ้วให้ กินข้าวคลุกกะปิให้ ได้รสชาติ เข้ากันครับเข้ากัน มันเข้ากันเหรอ มะม่วงเปรี้ยว มาตัดเค็ม หวาน กลมกล่อมมากเลย เยี่ยม แล้วมีเผ็ดชูรสเข้ามาหน่อย คุณเอ้ย สุดยอดจริงๆ เยี่ยมมาก แล้วของหวานก็มี ไอ้ อะไรนะ เฉาก๊วย มีเฉาก๊วยให้ด้วย สุดยอดเลยนะ โอเค เราไปดูมื้อต่อไปเนาะว่ามื้อเย็นเป็นไงครับผม ภายนอกห้องครับ เป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็มาส่งข้าวตามห้อง หน้าห้องก็จะมีโต๊ะวาง แล้วก็มี เก้าอี้เขียนชื่อไว้ครับ ครับ นี่คืออาหารเย็นครับ วันนี้เป็นต้มแซ่บ เนื้อนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด แล้วก็ผัด น่าจะเป็นผัดเม็ด มะม่วง แต่อะไรหมูสับผัดเม็ดมะม่วงเหรอ ผมก็ไม่รู้มันดูแปลกๆเนาะ แล้วก็ แตงโมครับ คงจะต้องมาชิมกันครับว่ารสชาติเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันงงๆ ว้าว เซอร์ไพรส์ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นต้มแซ่บเนื้อครับ ไม่ใช่ มันคือ ต้มโคล้งปลากรอบ ว้าว โอ้ งงเลย งงเลย งง ขนาดเราดูยังดูไม่รู้เรื่องเลย งงมากจริงๆ โอ้ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับ เป็นงงเลยทีเดียว โอ้ ว้าว ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวขอ ชิมน้ำก่อน อือหือ ว้าว ว้าว สุดยอด ขอใช้คำว่าว้าว ต้มโคล้งปลากรอบครับ ดีเลยอ่ะ ดีดีดี ดีมากอ่ะ ขอชมนะ ดีมาก ดีมาก นี่คืออะไร มีเม็ดมะม่วงด้วย แล้วผัด เป็นลักษณะหมูสับ ไม่สับสิเป็นไก่ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ได้สับ ไม่ได้สับ เห็นไม่ชัดครับ นี่เป็น ไก่ทอด อ๋อ มันมี เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนทอดชุบแป้งทอดแล้ว มันก็เป็นยุ่ยๆออกมา นึกว่าสับ ไม่ใช่ เป็นไก่ทอด แล้วก็มาผัด เนี่ย อันนี้เขาต้องเรียกว่าไก่ผัดเม็ดครับ แต่เขาใส่ พริก น้ำพริกเผาเข้าไปด้วย ก็เลยเป็นลักษณะไก่ผัดเม็ด ใส่น้ำพริกเผาที่มีรสชาติเผ็ดหน่อย แต่บางที่เขาจะไม่ใส่น้ำพริกเผา แต่นี่เขาใส่น้ำพริกเผา เดี๋ยวชิมเนี่ย ไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ เดี๋ยวใส่น้ำพริกเผา มันเป็นสไตล์โรงแรมนะ พวกไก่ผัดเม็ดเนี่ยมัน เขาทำเป็นสองแบบ ก็คือแบบแรกเป็น ไม่ชุบแป้งทอด แล้วก็ไม่ใส่น้ำพริกเผาด้วย แต่แบบที่สองเนี่ยคือชุบแป้งทอดแล้วใส่น้ำพริกเผา ส่วนใหญ่ที่เป็น ชุบแป้งทอดใส่น้ำพริกเผาเนี่ยจะเป็นโรงแรมครับ โรงแรมเขาจะทำขาย อยากจะบอกว่ามัน คล้ายๆมันเป็นสไตล์จีน นะ เพราะ จีนเนี่ยอะไรก็ตามที่เขาผัดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ มาทอด ให้มันเด้งให้มันกรอบออกมาหน่อย แล้วก็เอาไปผัด รสชาติดีทั้งสองส่วนเลย ว่า ไก่ผัดเม็ดเนี่ยมันจะมี พริกแห้ง ใส่มาให้ด้วย อย่างว่าเนาะ กินอยู่ในโรงแรม แล้วก็ออกเป็นสไตล์โรงแรม ครับ จะงงมากเซอร์ไพรส์มากกับไอ้ต้มโค้งประกอบ เห็นไหม เนี่ย ต้มโค้งประกอบนี่เป็นประกอบ เซอร์ไพรส์อ่ะ เซอร์ไพรส์สุดๆงง สุดๆครับ นี่ครับ ลองดู แสงสีทองเริ่มกำลังจะ ตก รับขอบฟ้า แต่มันเป็นอะไรที่ น่าเศร้านะนั่งกินอยู่คนเดียว เราก็ พยายามให้มันได้บรรยากาศนะครับ เรานั่งกินคนเดียวก็นั่งกิน ข้างหน้าต่างก็มองออกไป นอกหน้าต่าง เนาะ เราจะได้มีความรู้สึกว่าเราไม่เหงา เนาะเหมือนเรานั่งอยู่กับผู้คนเหมือนร้านอาหารเลย เหมือนอยู่ผู้คน กินไปก็ดูชม ผู้คนข้างนอกไปดูนกไป อร่อยนะ อร่อยมาก น่าจะท้องฟ้าวันนี้สวยจัง สวยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูมันสวยมากอ่ะ ท้องฟ้าวันนี้สวยจังสวยมากเลยอ่ะ อดไม่ได้เลย ลุก ออกมาถ่ายให้ดูครับ เดี๋ยวกลับไปนั่งทานต่อ สวยมากไหมสวยนะ สวยอะสวยจริงๆคือท้องฟ้าแต่ละวันนี่ไม่เหมือนกันนะ สีที่มันออกสีที่ออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันสักวัน วันไหนมีฟ้ามีฝน ก็จะอีกแบบครึ้มอีกแบบนึง ถึงมีแดด ก็เย็นก็จะอีกแบบคนละอย่างฮะอยู่ที่ว่าเมฆวันนั้นเป็นยังไง แต่วันนี้เมฆสวย ท้องฟ้าสวยมีแดด โอ้สวยสวยสวยโอเคครับเดี๋ยวนั่งทานต่อ โอเคนะครับก็ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คือถ้าชอบนะครับแล้วก็ติดตามนะครับ ผมฝากด้วย นะครับ เดี๋ยวผมขอ จบอันนี้ให้หมดนะครับไงก็บ๊ายบายวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทราบอีกทีในวันพรุ่งนี้เป็นไงใกล้แล้วฮะใกล้จะออกแล้ววันนี้วันที่8แล้ว ก็เหลืออีกไม่กี่วัน9 10 11 12 13 14 6วันเนาะพรุ่งนี้ก็เข้า ก็เหลือมันค่อยๆลดลงไปทีละหน่อยนะครับยังไงผมฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ